ครับสวัสดีครับ มื่อนี้ เอา มื่อนี้เอาแมคโครมา ถมสาครับ จ้างเป็นมาถมสาให้ สา เครื่องหมึกม่วงหมึกม่วงก็หลายอยู่ครับ
ตัดตะก้อนเจ้าของบ่เออบ่เฮ็ดจั่งซั้นตะก้อนบ่
อันนี้ก็เอายอดมะพร้าว แกงแซ่บๆเมื่อคืนนี่ หวานจ้วยๆเลยนะ
โอ้ยหวานกันแล้วมันก็พอดีเอา
มัน
โอ้ยเสียดายเด้มันหักก่อน
มันมันหวานเนี่ยมันผู้ผู้เอาเลยบุ
เนาะ
<laughs> ซื้อเป็นหัวละซื้อเลยครับสิบไร่ ตรงนี้มันเป็นสาก็เลยว่ามันใส่ประโยชน์บ่ได้ก็เลย เดี๋ยวมีเพิ่นมาถม นะครับรถของ
หันหันอีกจักหน่อยมันเห็นมัน
คุณนายเพิ่น เสียบอยบ่อยๆพุ่นล่ะ Komatsu สองเสียบอยบ้านสามเหลี่ยมครับ น้องแสงคุณนายเพิ่นพุ่นล่ะ พญายอดีตพญาย คำหนึ่งเสียพญายเสียหนึ่ง สจ น้องแสงตะกี้ครับ อ่า ทางพุ่นบักคุณสาครับทางทางพุ่น พูนทางพุ่น อันนั้นก็อีกเจ้าหนึ่ง คุณสา ทางนี้ปฐมสา คนเฮามันบ่พอดีเนาะครับเนาะ อืม นี่ก็ที่ทางลาดยางทางไปบ้านน้องบัว เนี่ยครับ แต่ว่ามีป่าอยู่ครับนี่เพิ่นว่าที่โชเฟอร์เพิ่นว่า เสียวมือจกออกอยู่จกเวียดนามออกเบิ่งลองเบิ่ง คาเดป่าบางม่วงก็หลายครับบางม่วง บอกคนมาเอาก็มีคนเอา อืม อยู่บงใดกระดกครับว่าท่าน ก็เลยบ่มีคนสนใจ มาวันนี้เอาออกแล้วครับนี่บ่ท่าน ว่างั้นโทรศัพท์เต็มเมมเต็มค่าลบแอปอยู่ แล้วแล้ว ออกไปแล้วต้นผักกระเดาใหญ่ อืม ปล่อยผมมาครับ นี่ลงในสาเลย นะครับ ก็เสามา โล่ง ถ้าหลังก็ขุด ถ้านี่ก็ถม